แน็ก ชาลีตามจีบสาวสวยคนนี้แต่ถูกปฏิเสธจริงไหม ฝ่ายหญิงมีคำตอบ จากที่เคยมีประเด็นฮือฮามาสักพักแล้วสำหรับเก๋ไก๋สไลเดอร์กับแน็ก ชาลี ที่ทางด้านหนุ่มแน็กนั้นตามจีบสาวเก๋ไก๋แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะไม่มีการพัฒนาเป็นคู่รัก ล่าสุดทางด้านเก๋ไก๋ก็ได้เปิดใจพูดถึงเรื่องนี้ผ่านสื่อ โดยเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ก็มีคุยบ้างไม่คุยบ้างค่ะถามว่าทำไมคุยบ้างไม่คุยบ้างบางวันก็คุยรู้เรื่อง บางวันก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องถามถึงแน็กมาจีบนี่หนูตอบไปจะเจออะไรไหมก็ใช่ค่ะเขามาจีบเรา ถามเราปฏิเสธเขาไปหรอ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าก็มีคุยบ้างไม่คุยบ้างเพราะบางวันก็คุยรู้เรื่องบางวันก็คุยไม่รู้เรื่อง ถามว่าเราหรือเขาที่คุยไม่รู้เรื่องหนูว่าเป็นทั้งคู่บางวันหนูพูดรู้เรื่องบางวันหนูก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน คนจะคุยกับเราได้เขาต้องทนเราค่ะ